วังสวนกุหลาบ เป็นวังที่ประทับของสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา ตั้งอยู่มุมถนนราชสีมากับถนนศรีอยุธยา โดยทางด้านทิศเหนือติดกับถนนอู่ทองนอก และทางทิศตะวันออกติดกับสวนอัมพร ซึ่งอาณาเขตดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังดุสิต ตามเดิมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริที่จะสร้างวังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา ที่วังริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ ปากคลองตลาด คูเมืองเดิม ครั้งเสด็จกลับจากทรงศึกษาในประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์จะให้ทรงศึกษาราชการอยู่ใกล้พระองค์ จึงได้โปรดเกล้าสร้างตำหนักชั่วคราวที่สวนดุสิต ตรงริมถนนใบพร พระราชทานนามว่าสวนกุหลาบ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา จึงเสด็จประทับอยู่ตลอดรัชกาลที่ห้า ในสมัยรัชกาลที่หก โปรดเกล้าให้ขยายเขตวังสวนกุหลาบไปให้กว้างขวางกว่าเก่า สร้างพระตำหนักและท้องพระโรงพระราชทานเป็นอาคารถาวร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมาได้ประทับอยู่จนเสด็จทิวงคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด วังสวนกุหลาบสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมของยุโรป ตัวอาคารมีสองชั้น ก่ออิฐถือปูน ทาสีเหลืองอ่อน หลังคามุงกระเบื้องสีแดง ภายในตกแต่งอย่างงดงาม ที่วังนี้เคยเป็นที่ทำการของรัฐบาล ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นที่ตั้งของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กอรมน ซึ่งต่อมาได้ย้ายไปอยู่ที่สวนรื่นฤดี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อมากองออมทรัพย์ และกองแผนและโครงการของกรมสวัสดิการทหารบกได้ย้ายจากสวนพุทธามาทำการอยู่ที่วังนี้แทน จนกระทั่ง เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมสวัสดิการทหารบกได้ทำหนังสือถวายคืน วังสวนกุหลาบให้กลับมาอยู่ในความควบคุมดูแลของสำนักพระราชวัง โดยมีพิธีส่งมอบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์มาจัดแสดงไว้ที่พระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นอกจากนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ยังใช้เป็นที่ทรงงานและโปรดให้คณะบุคคลมาเข้าเฝ้าที่วังสวนกุหลาบอยู่เสมอ